สวัสดีครับพี่น้องครับหนุ่มไทยครับผม คนส่งคอนกรีตคือเก่าครับผม วันนี้ก็วันที่3ครับพี่น้อง3พฤศจิกายน2563ครับ วันนี้ หนุ่มไทยกับจิพาไปส่งคอนกรีตที่เก่าแล้วครับ <laughs> งานเก่าครับ งานประจำเนาะ ไปกันเลยครับพี่น้องครับไปเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ หนุ่มไทยครับผมคนส่งคอนกรีตคือเก่าครับ วันนี้โหลดมาพร้อมรถเคนเลยครับวันนี้ครับเคนยังไม่ทันตั้งโหลดมาเลยครับนี่จี้ดากไปเลยครับ ส่งเร็วส่งไวจริงๆจัดไปครับพี่น้องครับพวกน่ะรถเคนเติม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 ไปแล้วครับ ไปไปไป ตามไปตามไป เทผนังครับพี่น้องมื้อนี้ งานแรกของวันนี้วันที่3นะครับพฤศจิกายน2563ครับ เวลา 10:30 ครับ 10:35 ครับผมตามรถเคนไปได้ครับผมพูดอ่ะหางาน หิมเขาพูดละครับ ไปตามไปตามไป มีเทผนังครับวันนี้เมื่อวานนี้เทเกือบ200คิวครับพี่น้อง4ขั้นเมื่อยแอเลยครับ วันนี้มีงานผนังต่อให้แน่ สวยจังหน่อยครับ งานผนังกับบ่หลายคิวเห็นขึ้นในไล่27คิวนะครับ สำหรับข่าวดีมาแล้วเด้อครับพี่น้องข่าวดีของหนุ่มไทยครับ สัมภาษณ์วันที่9นะครับเวลา 7 โมงนะครับ สัมภาษณ์พร้อมตรวจโรคนะครับถ้าผ่านก็ พูดแล้วครับ สิไปได้มือบินบ่ครับผมฟังเบิ่งได้ครับเด้ออัพคลิปไปเรื่อยๆครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้วครับ จะไปหาพ่อใหญ่ชัยภูมิแม่ นมน้องบัวกสิมาแล้ววันที่24กสิมาแล้ว ครับผมนี่ครับมองที่ประเทศครับโอ้ไหนอยู่ สีดำๆหมดครับ ผนังนะครับผนังล่างน้ำครับ ไปมายังหน้าเพื่อนนี่นะ ถอยก่อนถอยก่อนจะนะ รถน้ำเฉียวมากป่ะ โอ้รถน้ำครับรถน้ำค่ารถน้ำครับพี่น้องรถน้ำเฉียวมาก รถน้ำเพิ่นออกมาก่อนครับ เคนยังมาได้ไปตั้งเลยโหลดปูนแล้ว แน่นอนดีๆ สั่งเร็วสั่งไว สั่งคอนกรีตซีแพ็คครับพี่น้อง ไปตามไปครับตามไปตามไปเบิ่งครับ โอ้ยรถคันนั้นก็บอกออกเลยว่ะ รถหัวหน้าช่างมันก็ไปจอดแน่น่ะเนาะนั่นเนาะ กลับรถยากนะครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวให้รถเข็นมาเป็นตั้งก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ มาแล้วครับพี่น้องหน้างานครับเตรียมตัวครับผม หย่อนอุปกรณ์หย่อนอุปกรณ์ ไหวครับไหว เอาอุปกรณ์ขึ้นไปก่อน เสียงดังจักหน่อยนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ มาอัปเดตแล้วก็ การทำงานแต่ละมื้อนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปครับนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ